แล้วเราอ่ะได้เห็นแผลของพี่เราอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแผลเขาใหญ่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเป็นสิ่งที่บีมกังวลอยู่ในใจมากๆสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บีมก็ตั้งใจจะมาทำคลิป รีวิวเสริมหน้าอกครบหนึ่งเดือนแบบฉบับเต็มเลยเผื่อสาวๆคนไหนนะคะกำลังมี plan ที่แบบเอ้ยอยากจะเสริมหน้าอกหรืออยากเสริมความมั่นใจอะไรเงี้ยเพราะว่าบีมอาจจะบอกตั้งแต่จุดเริ่มต้นของบีมอะที่ตัดสินใจทำหน้าอกจนถึงแบบปัจจุบันเลยนะคะ คือทุกคนบีมต้องเกริ่นก่อนว่าบีมเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีความคิดอยู่ในหัวเลยว่าอยากจะศัลยกรรมหน้าอกอะแต่ว่ามันมีช่วงความคิดหนึ่งค่ะบีมเนี่ยมีความตั้งใจว่าบีมกำลังอยากจะแบบเปิดแบรนด์เสื้อผ้าแต่ปัญหาของบีม point หลักๆเลยคือบีมเป็นคนที่แบบหน้าอกแบนมากแล้วแบบว่าใส่เสื้อผ้าอะไรอะเหมือนจะสวยนะแต่ไม่สวยเลยทุกคนคือมันดูไม่มีมิติจากหน้าอกเราที่ไม่เคยมีปัญหาตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้วอันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของบีมนะคะที่บีมอะตัดสินใจว่าฉันอยากทำหน้าอก บีมสูงหนึ่งร้อยห้าสิบหกค่ะแล้วก็น้ำหนักสี่สิบสามเองคือเป็นคนที่แบบดูผอมมากๆเลยนะคะในชีวิตจริงแต่ถ้าถามเลยตรงๆอ่ะบีมอ่ะอยากจะทำหน้าอกให้มันใหญ่บึ้มขนาดนั้นไหมก็ไม่คือบีมก็ยังอยากจะให้มันมีความแบบไม่เป็นเป้าสายตาขนาดนั้นอยากได้ทรงธรรมชาติแต่ว่าเวลาใส่เสื้อผ้าเนี่ยเราก็ดูแบบมีมิติดูมี curve ขึ้นมาถ้าสมมติว่าบีมเสริมใหญ่ไปมากกว่านี้มันจะเริ่มเป็นเป้าสายตาและเราไม่อยากให้มันเป็นเป้าสายตาขนาดนั้นบีมก็เลยเลือกซิลิโคนที่เล็กที่สุดเลยนะคะซิลิโคนที่บีมเลือกจะเป็นของ Motiva Joy นะคะขนาด สองร้อยสามสิบห้า ซีซี ค่ะทุกคนและคลินิกที่บีมเลือกทำนะคะก็เป็น The Klinique นะคะกับคุณหมอเคค่ะเพราะว่าสิ่งที่บีมแบบว่าซีเรียสมากๆเลยจะเป็นเรื่องของขนาดแผลเพราะต้องบอกก่อนเลยว่าพี่สาวบีมก็ทำหน้าอกมาเหมือนกันเนาะแล้วเราอ่ะได้เห็นแผลของพี่เราอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแผลเขาใหญ่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเกิดจากการดูแลหรือเกิดจากอะไรหรือเปล่าแต่ว่ามันทำให้บีมอะค่อนข้างเป็นสิ่งที่บีมกังวลอยู่ในใจมากๆว่าแบบเอ้ยถ้าสมมติว่าฉันทำจะเป็นแผลขนาดนั้นไหมบีมก็เลย research ค่ะว่าคลินิกที่ไหนดีคุณหมอที่ไหนดีนะคะที่จะออกแบบทรงหน้าอกของเราอะให้สวยแล้วก็ดูไม่เวอร์จนเกินไปแล้วก็แผลขนาดเล็กนะคะแล้วพอทำนะคือบีมจะบอกเลยว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่บีมอะได้วางยาสลบครั้งแรกไม่ว่าบีมจะทำศัลยกรรมอะไรมานะเกี่ยวกับหน้าบีมอะบีมไม่เคยวางยาสลบเลยทุกคนแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่บีมจะดมยาสลบตอนแรกบีมค่อนข้างกังวลมากคือแบบกลัวมันกลัวอยู่แล้ว
ใครไม่เคยดมยาสลบไปดมยาสลบอ่ะคือมันก็ต้องแบบ panic อะทุกคน
แต่ที่ The Klinique นะคะเขาจะมีคนคอยดูแลเราตลอดเวลาเลยนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไรสัญ
สัญญนีแพทย์ สัญญวนีแพทย์หรืออะไรสักอย่างอะ
ที่จะคอยดูแลเราแบบหนึ่งต่อหนึ่งเลยในขณะที่เรากำลังแบบหลับไปนะคะ บีมจะเล่าประสบการณ์ตอนที่บีมดมยาสลบให้ฟัง ตอนแรกอ่ะคือบีมจะแอบฝืนๆนิดนึงตอนที่เขาแบบครอบยาสลบนะคะ แต่เขาให้เราหายใจแบบลึกๆประมาณสามรอบ ทุกคนเชื่อไหมคือบีมหายใจหนึ่ง สอง สามแล้วปุ้ม <laughs> คือแบบมีหน้าอกแล้วเลย คือเราไม่ได้สัมผัสถึงตอนที่เขาทำเลยบีมเหมือนแบบกระพริบตา หลับไปปุ๊บตื่นมาอ้าวมีหน้าอกแล้วอะไรเงี้ย สิ่งที่เจ็บอย่างเดียวเลย ตอนที่ฟื้นมานะ เจ็บคอ พอเขาจะใส่ท่อช่วยหายใจ บีมก็เลยมีความรู้สึกแบบระคายคอนิดหน่อย มีความรู้สึกตึงๆอยู่แล้ว เพราะว่าเหมือนเขาเอาซิลิโคนเข้าไปในกล้ามเนื้อเราเนาะ กล้ามเนื้อตรงนี้มันก็ขยายอะทุกคน มันต้องมีความรู้สึกตึงๆอยู่แล้ว แต่ถามว่าเจ็บไหม ตอนนั้นยังไม่ได้รู้สึกเจ็บนะคะ เป็นแค่อาการตึงๆ แล้วก็มึนยาสลบเล็กน้อย ไม่มากนะ แต่เจ็บคอ แต่นอกนั้นอะไม่ได้รู้สึกเจ็บไม่ได้รู้สึกอะไร ทุกคนเชื่อไหมว่าตอนที่บีมผ่าตัดหลังหนึ่งชั่วโมงบีมยังมานั่งไลฟ์สดอยู่เลยอะส่วนที่คลินิกนะคะพอเราทำศัลยกรรมเสร็จอะไรเสร็จเขาจะมีเป็นเขาเรียกรถรางอะมาส่งเราถึงข้างล่างเลยทุกคนไม่ต้องห่วงว่าตัวเองจะลงบันไดไหวไหมหรืออะไร พอทำเสร็จอะไรเสร็จนะคะ เดินกลับขึ้นรถเองด้วยนะตอนนั้นก็มึนๆยาสลบเล็กน้อยแต่ว่าในเรื่องของสภาพร่างกายคือมันยังไหวอยู่ ซึ่งบีมรู้สึกว่าบีมประทับใจที่ The Klinique มาก เพราะว่าจะคอยมีคนแบบมาพูดคุยกับบีมตลอดเวลา พี่พนักงานเอ่ยแพทย์เอ่ยคุณหมอเอ่ยอะไรเงี้ยให้การต้อนรับเราดีมากๆ แล้วบีมรู้สึกว่าเหมือนแบบเรากลับบ้านอะทุกคนบีมก็เลยรู้สึกว่าประทับใจมากๆ แล้วอยากจะมาบอกต่อทุกคนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าอกหรือว่าทำแบบศัลยกรรมหัตถการอื่นๆนะคะบีมก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนอะเลือกคลินิกที่แบบเขาดูแลให้เราประทับใจแบบที่ The Klinique อะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือบีมอะทำที่สาขาสยามใช่ไหมทุกคน
คนตอนนี้มินก็ถึงที่ The Klinique แล้วนะคะ ใจกลางเมืองสยามเลยเด่นมาก
คือเราอะสามารถแบบเดิน shopping ต่อได้เลย แล้วพอมาใน part ของการที่แบบบีมเริ่มแบบดูแลตัวเองแล้ว การที่เราอาจจะพักผ่อนหรือการที่เราจะนอนอะไรเงี้ยเรายังต้องใช้หมอนสูงอยู่นะทุกคนที่พอที่จะให้เราแบบพยุงตัวเองขึ้น เพราะว่าเราเหมือนบาดเจ็บในช่วงนี้เนาะเราจะยังใช้แรงช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้บีมก็ให้เพื่อนบีมมาดูแลประมาณสามวันแรก ทุกคนเชื่อไหมว่าวันที่สี่บีมให้เพื่อนกลับบ้านได้เลย เพราะว่าวันที่สี่บีมสามารถลุกเองได้แล้ว จะบอกว่าเจ็ดวันนะบีมอยู่กับพี่เบสสองคนอะพี่เบสยังไม่รู้เลยนะว่าทุกคนว่าบีมอะทำศัลยกรรมหน้าอกอะเขาคิดว่าบีมปวดท้องเมน คือบีมเดินมาแบบอ้ออะไรเงี้ยเขาคิดว่าบีมปวดท้องแบบประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเทคโนโลยีทุกวันเนี้ยในเรื่องของการศัลยกรรมผ่าตัดใหญ่อะไรเงี้ยบีมรู้สึกว่าเขาพัฒนาไปไกลมากๆ แล้วก็เรื่องแผลเอยอะไรเอยนะคะ ก็คือเล็กมาก ถ้าให้พูดเลยนะถอดออกมาคือมองไม่เห็นแผลเลย เพราะว่าคุณหมอเย็บดีมาก แล้วซ่อนแผลได้ดีมากๆ แผลเล็กมาก คือแบบรู้สึกประทับใจแล้วก็ภูมิใจทุกครั้งที่ตัดสินใจทำอ่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้แบบออกแบบมาให้สวยแค่ภายนอกนะทุกคน พอถอดออกมาแล้วแบบยังสวยอยู่ยังดูเป๊ะ ยังดูธรรมชาติ แล้วก็แผลค่อนข้างเล็กมาก และถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ดูแลแผลดีมากๆเลยนะบีมคิดว่าประมาณ สองถึงสาม เดือนอะขนาดแผลอาจจะแบบจางๆหายไปเลยก็ได้ และนี่นะคะก็คือหน้าอกครบหนึ่งเดือนนะคะทุกคน คือบีมก็ไม่ได้ทำใหญ่แบบเบิ่มเทิมอะไรขนาดนั้นเนาะบีมก็ทำพอดีตัว บีมรู้สึกว่าหลังจากการที่บีมเริ่มทำหน้าอกมาบีมสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้น แล้วก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการที่เราอ่ะจะแต่งตัวอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเสื้อผ้าที่เคยซื้อมาแล้วไม่ได้ใส่ทุกวันนี้ยกออกมาใส่หมดแล้วค่ะ เพราะว่าคือมันใส่แล้วมันสวยจริงๆอ่ะพอมีหน้าอกแล้วแบบใช้ชีวิตง่ายขึ้นมาก จริง ๆ สมัยนี้นะคะ เรื่องการทำหน้าอกก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่หลาย ๆ คนนะคะ ก็เขาตัดสินใจที่จะทำเนาะไม่ว่าจะเป็นอินฟูหรือว่าดาราอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเขาทำแล้วเขารู้สึกว่าแบบเขามั่นใจขึ้น มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บีมรู้สึกว่ามันสามารถทำได้นะบีมจะบอกให้นะการที่ผู้หญิงคนนึงเลือกที่จะทำหน้าอกอะทุกคน
สวยมาก
เจตนาเขาอาจจะไม่ได้เป็นการที่เขาอยากจะโชว์อย่างเดียวนะ แต่มันเป็นการเสริมความมั่นใจให้กับเขาไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวการออกงาน หรือว่าเป็นเรื่องของอาชีพของเขาก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็สาวๆท่านไหนนะคะ ที่กำลังลังเลอยู่ว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำหน้าอกกลัวเจ็บกลัวรถสิบล้อทับหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมินจะบอกเลยนะคะว่าคือมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นทุกคน อาจจะมีการเจ็บปวดในช่วงของ สาม วันแรกนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันก็กำลังแบบว่าสมานตัวอะไรเงี้ยแต่ถ้าทุกคนดูแลดีๆนะคะแล้วก็กินยาตามที่หมอสั่งอะไรเงี้ยบิมพูดเลยว่าหายไวมาก เพราะฉะนั้นนะคะบิมก็ฝากไว้ด้วยค่ะ The Klinique กับคุณหมอเคนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Littlebeam Channel ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย